มาต่อกันตอน 2 เลยครับ ก็ดึงแหวนตัวหนาๆนะครับ จะมี 2 ตัว อันหนึ่งเอาไว้บน อีกอันเอาไว้ข้างล่าง เสร็จแล้วใช้ประแจเบอร์ 10 ขันน็อตเข้าไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ยึดน็อตให้ตึง ก็ลองโยกๆดูครับ ถ้าไม่ตึงก็ขันเข้าครับ ให้คิดว่าตึงนะครับ ครับ จากนั้นก็เดินสายคันเร่งครับ ผมจะใช้เป็นเชือกสีเขียวครับ แล้วแต่ครับ ใครมีไอ้เชือกสายพานก็ใช้เชือกสายพานตัดออก ขันให้ตึงอีกเนาะ ไม่ตึงก็ขันให้ตึง โยกดู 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 โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ